สวัสดีครับพีทออกัสนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ บี้ เค พี เอ็น ครับ พูดถึงละครที่เล่นด้วยกันนะฮะ คลับฟรายเดย์ หรือซีรีส์ห้านะครับ ความลับของหัวใจที่ไม่มีจริงครับ
ที่ไม่มีจริง
บี้ก็รับบทชื่อวินนะครับ
ส่วนพีทรับบทเป็นบอสนะครับก็คือ
และเรื่องนี้เป็นเรื่องของบอส
ใช่ก็คือบอสคือตัวเจ้าของเรื่องเนี่ยเขาโทรศัพท์เข้ามาในรายการนะครับเพื่อที่ว่าเขาจะมาปรึกษาเกี่ยวกับปัญหาของเขานั่นก็คือเขาก็เหมือนเด็กทั่วๆไปแหละที่มีความสับสนนะครับมันก็คงจะมีหลายๆคนที่มีช่วงหนึ่งนะที่แบบว่ารู้สึกแบบนี้ก็คือแบบว่าสับสนว่าเอ๊ะตัวเองชอบอะไรตัวเองเป็นแบบไหนตัวเองอยากจะทำอะไรต่อไปในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เรื่องบางเรื่องอาจจะเป็นเรื่องที่คุยกับครอบครัวไม่ได้คุยกับพ่อแม่พี่น้องไม่ได้อะไรเงี้ยเขาก็เลยหันไป
อืม ถูกต้อง
พึ่งโซเชียลเน็ตเวิร์ก
ซึ่งโซเชียลเน็ตเวิร์ก
หันไปถามคนในอินเทอร์เน็ตอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีโอกาสได้ไปเจอกับพี่วินเข้า
ใช่ซึ่งผมก็เป็นคนที่เหมือนเข้ามาสนค่อนข้างที่จะสนใจเรื่องราวของเขาในเรื่องนะครับ ก็
ใช่
ทำให้เราได้เจอกัน
ใช่
ในตัวผมก็เป็นสจ๊วต ก็เป็นผู้ใหญ่กว่าตัว
ก็จะคอยให้คำปรึกษาเราอะไรอย่างเงี้ยบอสก็เลยรู้สึกเหมือนกับว่าเอ๊ะ เขาเราจะเป็นเขาจะมาเป็นที่พึ่งของของชีวิตของตัวบอสได้ได้หรือเปล่าเพราะว่าตัวเขาเองเนี่ยเขาก็มีเรื่องราวในครอบครัวอะไรหลายอย่างที่แบบว่าต้องไปดูว่าเขาเขาเจออะไรบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับแต่ว่าทั้งทั้งหมดทั้งมวลเรื่องราวมันเข้มข้นแล้วก็สนุกมาก
เข้มข้น เรื่องมันมีหลาย detail มาก มีทั้งเรื่องของครอบครัว
ๆอืม
เรื่องของ
ความรักส่วนตัวกันเอง
ความรักเกี่ยวกับเพื่อนด้วยอะไรหลายอย่างครับ
แล้วมันก็ยังพูดถึงเรื่องของแบบว่า ทุกวันนี้มันมีหลายคนมากที่แบบว่าตกหลุมรัก คนคนหนึ่งที่ไม่เคยเห็นแต่คุยกันผ่านทางตัวหนังสือหรือว่าผ่านทางสติ๊กเกอร์อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ใช่ครับ หรือแบบหลงรักกับรูปโปรไฟล์
ใช่
ก็ซึ่งไม่รู้ว่าจริงหรือเปล่าถูกไหมฮะ
ความรักแบบนี้มันจะมีอยู่จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องติดตาม
ครับ
<laughs> รู้สึกยังไงบ้าง
ความรู้สึกเหรอ
รู้สึกยังไง
ก็แปลก
ก็แปลกๆดีแต่ก็คือด้วยคือมันคือด้วยความที่ว่ามันก็ไม่ใช่มันก็ไม่ใช่ว่ามาถึงวันแรกฉากแรกก็นัวเนียกันเลยอะไรเงี้ยมันก็มันก็มีเวลาที่แบบว่าเราต้องแบบทำความรู้จักกันสนิทคุ้นเคยกันผ่านไปสักพักหนึ่งแล้วมันถึงจะแบบว่าเออมาทำฉากอะไรแบบนี้แล้วมันถึงจะออกมาแบบว่าสมจริงสมจังอะไรอย่างเงี้ย
มันก็แปลกๆใช่ฮะ ใช่ใช่อย่างแบบพี่มาเดี่ยวก็จะ แบบถ่ายแบบเรียงเรื่องตั้งแต่จนต้น
ใช่คือคือเรื่องจะค่อนข้างเรียงกันไม่ได้แบบว่ากระโดดไปกระโดดมาจนเรางงอะไรเงี้ย
เรื่อยๆไม่ได้ ใช่ฮะ ทำให้เราเหมือน อินไปด้วยช่วง
ความเอ่อความสัมพันธ์ก็พัฒนาไปเรื่อยๆด้วยหมายถึงว่าการรู้จักกันในการทำงานเลย
ทำให้ไม่ได้รู้สึกยากที่จะการเล่นแบบนั่งมุ้งมิ้ง
ใช่
love scene อะไร
ใช่
ก็มีคุยกับพี่พีทแหละว่าพี่พีททำยังไง
<chuckles>
ต้องยังไงอะไรอย่างเงี้ยพี่พีทก็แบบก็ทำใจสบายๆอะไรอย่างงี้ก็
เฮ้ยคือเราก็ไม่ได้เป็นกูรูอะไรขนาดนั้นเว้ย
ไม่ไม่ไม่คืออย่างพี่พีทก็จะบอกว่าโอ๊ยไม่มีมันก็เหมือนจูบแบบเหมือนผิวหนังอะไรอย่างเงี้ยอะไรอย่างเงี้ย
<chuckles> คือคือหลักหลักหลักสำคัญที่เรารู้สึกคือเราต้องรู้สึกว่าแบบ เออเราเป็นตัวละครตัวนั้นนะคือลืมลืมตัวเองไปก่อนพักหนึ่งเราจะชอบอะไรอะไรไม่รู้แต่ว่าแบบในเวลานั้นมันคือบอสมันคือวินอะไรอย่างเงี้ยใช่ใช่คือเราเองเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่เขินนะถึงแม้ว่าเราจะเคยแบบทำงานอะไรแบบนี้มาอะไรเงี้ยแต่ว่า
ใช่ฮะ เขินไหมเขินไหม
เขิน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 แต่ว่ามันเหมือนกับ
<laughs> เขินเขินมากแล้ว
พอมันมาถึงตรงนั้นแล้วสิ่งที่เหลือคืออยู่ที่ว่าเราจะทำเต็มที่หรือเปล่าแล้วทีนี้มันจะเหมือนเราแบบเหมือนเราทำผลงานอะไรสักอย่างแล้วแบบพอแบบพอสั่งคัดปุ๊บเราจะรีบแบบวิ่งไปหน้ามอนิเตอร์แล้วแบบพี่ขอดูหน่อยแบบขอเช็คเทปหน่อยเป็นยังไงอะไรอย่างเงี้ย
อืมอืมอืม รีบไปดู ซึ่งก็เต็มที่มากไม่มีอะไรผมผมนะผมไม่มีรู้สึกว่าเอ้ย
เต็มที่
แบบไม่โอเคอะผมโอเคกับซีนนี้มาก
คือตอนนี้ไม่กลัวอะไรกลัวกลัวโดนตัด
ๆโอ
<laughs> กลัวโดนกลัวโดนตัดมันเยอะเกินเลย
้ ก็คงงานน่ะ
คือไม่ได้กลัวว่าทำไม่ดีอะไร
สอง
ใช่คือไม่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 คือตั้งใจว่าจะ
ไม่หลายรอบไม่หลายรอบ
คือตั้งใจว่าไม่เอาไปเยอะกว่านั้นแล้วอะครับแค่นี้ก็พอแล้ว
แค่นี้ก็พอแล้ว แค่นี้ก็พอแล้ว ม
ไปดูเองดีกว่า
ี อืม
ต้องไปดูเอาเองต้องไปดูเอง
ไม่บอกดูเองครับ
มันมีอะไรเยอะกว่าเยอะกว่าที่เห็นในตัวอย่างเอ่อพอได้รู้ว่าจะเล่นกับบี้ก็คือ ตัวเราอะไม่กังวลเพราะว่าเรารู้สึกว่าความกังวลมันไปตกอยู่ที่พี่มะเดี่ยวไปตกอยู่ที่คนอื่นหมดแล้วเรามีหน้าที่เล่นก็เล่นไปอะไรเงี้ยแต่ว่าเราจะกังวลนิดนึงก็คือเราจะกลัวว่าบี้เขามาเล่นแบบนี้แล้วมันจะเกร็งหรือเปล่าหรือมันจะไปทำให้แบบ ภาพลักษณ์เขาแบบอะไรอย่างเงี้ยแบบมีปัญหาอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรเงี้ยแต่ว่ากลายเป็นว่าเขาเป็นคนที่มีสปิริตมากคือเขาเขาเต็มที่กับมันมากจนบางทีกลายเป็นเราเองที่รู้สึกเกรงเองว่าแบบเฮ้ย
<laughs>
เอางี้เลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็คือก็โอเคอะครับรู้สึกว่า
ไม่ไม่จริงพี่พี่เขาสอนเยอะสอนเยอะแหละความรู้สึกก็ดีใจครับคือ ดีใจสิ่งแรกคือพี่ให้เขานึกถึงเรา ในให้เรามาเล่นกับเล่นคู่กับพี่พีทแค่นี้ผมก็รู้สึกเป็นเกียรติแล้วครับแล้วก็รู้ว่าเป็นชายรักชายอ่ะสิ่งหนึ่งที่เราต้องขออนุญาตคือบริษัทของเราคือ เค พี เอ็น ครับ และ เค พี เอ็น ก็เป็นบริษัทที่ค่อนข้างที่จะเปิดโอกาสผมขอบคุณ เค พี เอ็น มากๆครับขอบคุณมากๆจริงๆที่เขาไม่ได้รู้สึกว่าภาพลักษณ์มันจะเสียและสำหรับผมผมรู้สึกว่ามันคือการแสดงครับมันคือเราสองคนเอาเรื่องจริง มาแสดงออกมาให้ประชาชนได้เห็นฉะนั้นมันไม่มีอะไรครับผมดีใจมากครั้งแรกที่ผมเห็นพี่พีทนี่คือที่ฟิตเนสครับเพราะว่าเราฟิตเนสที่เดียวกัน
ใช่
และพี่พีทคนที่เรียบร้อยมากแล้วผมว่าเอ้าพี่พีทสวัสดีครับเขาสวัสดีครับอะไรอะไรก็คือเป็นพี่ที่เรียบร้อยแล้วจนวันที่เราเราได้มา fitting เราก็รู้สึกว่าเออพี่เขาเป็นคนที่น่ารักมากๆเป็นคนที่
ขอบคุณมาก
นิสัยน่ารักมากอะฮะคือน่าทะนุถนอมอะ
เตรียมเตรียมไว้เมื่อกี้แล้ว <laughs> ให้พูดอย่างนี้
ไม่ใช่คือคือผมรู้สึกว่าผมเอาจริงๆผมไม่ไม่รู้สึกว่าเขาเป็นพี่เพราะว่าด้วยความที่ในเรื่องเราเขาเล่นเป็นน้องเราด้วย
ใช่
คือจนถึงทุกวันนี้ผมก็เล่นกับพี่เขาแบบก็เหมือนเพื่อนกัน
เออเราก็เรียกบางทีเราเราก็เรียกเขาแบบพี่บี้
<laughs> อะไรเงี้ยคือพี่ๆก็เป็นคนที่น่ารัก
คือเรียกให้ตัวเองดูอ่อนลงไปเองอะนะจริงๆก็ไม่มีอะไรคือตอนแรกกังวลคือตอนแรกกังวลเพราะว่าคืออย่าง
ดูอ่อนซึ่งหน้าก็ดูอ่อน
อย่างตอนแรกอย่างย้อนกลับไปอย่างตอนรักแห่งสยามเนี้ยคือทั้งพีททั้งมาริโอคือทุก เราเขาเรียกว่าไงอะเรากังวลกันมากว่าแบบเฮ้ยจะยังไงดีอะไรเงี้ยแต่ว่าแต่ว่าพอพอพอเราผ่านเรื่องนี้มาแล้วอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ส่วนตัวเราเราไม่ได้ห่วงอะไร ในเรื่องของเราเท่าไหร่เรามองว่ามันก็เป็นงานเป็นงานชิ้นหนึ่ง เราห่วงคนอื่นคือเราห่วงว่ามันแบบคือมันจะกลายเป็นว่าอีกหน่อยคน คนเขารับงานมาแล้วเขารู้ว่าเล่นกับเราเขาจะแบบว่าภาพลักษณ์เขาเสียหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยกลัวไปทำภาพลักษณ์คนอื่นเขาเสียอะไรเงี้ยแต่ว่าพอเอาเข้าจริงแล้วปรากฏว่า
อ่า
ตัวบี้เขาไม่ได้มีความกังวลอะไรตรงนี้เลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ ตัวเขาคือ เราได้ยินเรื่องของเขามาเยอะว่าเขาเป็นคนน่ารักเขาเป็นคนที่ทำให้คนแบบตกหลุมรักได้ง่ายมากอะไรเงี้ยจริงๆจริงๆจริงๆเวลาแบบสัมภาษณ์เวลาอะไรแกเว้ยแบบว่ามีแบบว่ามีคนแบบว่ามีคนพูดอย่างนี้เยอะมากแล้วก็พออย่างตั้งแต่วัน fitting พอได้มาเจอเราเราเห็นเลยว่า เออเขาเป็นคนแบบนี้จริงๆเขาเป็นคนที่ไม่ได้มีไม่ได้มีมาดไม่ได้มีความเยอะไม่ได้มีอะไรแบบเพราะนั้นคือเขาคือตัวเขาเป็นคนแบบใสๆเป็นแบบเป็นเด็กเป็นน้องแบบที่น่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็
อืมผมเอาตังค์ให้ไปหมดเลยครับพี่
ได้ใช่ไหมฮะ พอได้
<laughs> พูดดีมาก
พอได้มาร่วม พอได้มาร่วมงานกันก็ยิ่งรู้สึกว่าเขาเป็นมืออาชีพแล้วเขาเป็นคนที่เขาเปิดคือเขาเปิดรับสิ่งที่สิ่งที่จะสิ่งที่จะเข้ามาคือเขาไม่ได้แบบว่ารู้สึกว่าฉันก็ฉันรู้มาแบบนี้ฉันเล่นแบบนี้คือเขา พร้อมที่จะรับอะไรใหม่ๆอะไรเงี้ย คนแบบนี้น่าทำงาน
อุ้ยดูแลตลอดครับดูแลตลอดไลน์คุยกันนี่แหละเราเราจะไลน์คุยกันเยอะ
ดูแลดูแลตลอดยังไง ใช่ใช่ คือหลักๆแรกๆมันเริ่มมาจากว่า พี่น่าจะเสร็จช้ากว่าเขาหมายถึงว่างาน เออคือในส่วนของงานคือเพราะพี่จะ คิวพี่จะยิงยาวจนถึงกลางคืนแต่ว่าของบี้จะเสร็จแบบเย็นๆบ่ายๆอะไรเงี้ยก็หมดแล้ว
คืออย่างพี่พี่เขาจะเยอะแล้วก็ซีนร้องไห้ซีนดราม่าเขาก็เยอะด้วยแล้วเขาเหนื่อยอ่ะแล้วผม
ซีนดราม่าเยอะอะไรเงี้ย แล้วทีนี้เวลาอยู่ในกองเราจะไม่ได้คุยกันเพราะว่าบางทีเราก็ต้องเตรียมทำอารมณ์อะไรของเราอะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเวลาเขากลับไปเขาก็จะถามว่าเฮ้ยพี่เป็นไงบ้างเสร็จหรือยัง
ไม่ได้คุยกัน เหนื่อยไหม
เหนื่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เสร็จแล้วรีบกลับไปนอนอะไรเงี้ยพรุ่งนี้ต้องตื่นเช้า
ใช่เพราะว่า ช่วงนั้นคือมันถ่ายติดกันมากคืออย่างของพี่คือตื่นตีสี่ ถ่ายเสร็จคือเที่ยงคืนแล้วก็กลับไปนอนแล้วก็ตื่นตีสี่ใหม่มาถ่ายอย่างเงี้ย
อืม ใช่ไงใช่มันเหนื่อยมาก
คือมันเออก็เลยบอกว่ามันก็แบบ ก็ถามกัน
เป็นเป็นห่วง
เช็ค feedback กันนิดนึงว่าเฮ้ยวันนี้โอเคเปล่าวันนี้มีอะไรยังไงอะไรอย่างเงี้ยหลังจากนั้นก็เออก็ก็คุยมาจริงๆมันไม่ได้มีแค่เรา มันมีมันมีทีมงานที่อยู่ในกลุ่ม
มันมีทีม Club Friday ที่เราคิดถึงกันอะไรอย่างเงี้ย
เป็น สร้างเป็นกลุ่มแชทขึ้นมาแล้วก็คุยเล่นกันอะไรอย่างเงี้ย
แต่อย่างช่วงเวลาที่ผมเล่นนี่ผมอินมากแล้วจนถึงอ่ะสมมติว่าเราถ่ายเสร็จแล้วเว้นมาเดือนนึงเราก็เราก็แค่คุยกันในกลุ่มอะไรอย่างเงี้ยเป็นกลับมาปกติแต่
เออ
ผมเนี่ยดู teaser
อืม
teaser นี่ผมเปิดดูรถดูจนจบผมเปิดไลน์พี่พิชคิดถึงพี่อ่ะ
นี่
แบบมันเหมือนมันเหมือนแบบมันย้อนเวลากลับไปช่วงเวลาถ่ายหมดเลยอ่ะ
คือ ไอ้ที่ดูกันไปล้านวิวเนี่ยไอ้แสนหนึ่งเนี่ยของเขานะคนเดียว
ของบี้นะ ดูทุกวันอ่ะ เป็นห่วงไงว่าแบบ
ใช่ใช่ก็เออก็มีกัน
ดูคำดูคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ย
ก็มีก็มีไปกินข้าวมีไปอะไรก็ฝาก Club Friday นะครับ The Series ห้า
ครับ
ความลับของหัวใจที่ไม่มีจริง
ที่ไม่มีจริงครับ
นะครับ
วันที่เจ็ดกุมภาพันธ์นี้นะฮะวันเสาร์นี้
ก็เป็นตอนแรกแล้วนะครับ
ครับผมก็ฝากทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม นะครับ ยี่สิบห้า
ใช่
สองทุ่มครับฝากด้วยครับ
ใช่ฝากเพลงด้วยครับผมเพลงได้พบเธอนะครับก็
ซึ่งพี่ปีเป็นคนแต่งเองเพราะมาก
ใช่ก็ประกอบประกอบอ่าซีรีส์เรื่องนี้นะครับถ้าเกิดว่าใครชอบก็ฝากเข้าไปโหลดกันแบบถูกกฎหมายด้วยนะครับ